เพื่อนๆเคยกันไหมครับที่เราเนี่ยขายดีนะครับอยู่ใน Shopee นะครับแต่พอเราไป ที่ Lazada เนี่ยตายสนิทเลย หรือบางคนเนี่ย ขายดีมากๆนะครับใน Lazada แล้วก็ไปตายสนิทที่แพลตฟอร์มอื่นนะครับไปพอไปทำ TikTok ไม่รอดนะครับเคยที่ยิงแอด ดีมากๆนะครับขายดีมากๆนะครับใน Facebook แล้วก็พอ <coughs> ไปใน TikTok เนี่ยไม่รอดเลย หรือว่าคนที่ขายดีอยู่แล้วใน Shopee นะครับไปตายใน TikTok นะครับ TikTok เนี่ยตอนนี้ <laughs> กลายเป็นเหมือน กลายเป็นเหมือน เป็นรวมรวมขุมศพคนคนที่เคยเก่งมาแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ทันนะครับทุกคนทำไมผมถึงมามาสอบถามเพื่อนๆที่ประโยคนี้นะครับ ก็เพราะว่า เรานะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะเก่งอีกที่หนึ่งทุกคน แต่ว่าเราไปตายที่หนึ่งทุกคน อย่างเช่น หลายๆคนนะครับทำคอนเทนต์เก่งมากๆนะครับใน ใน YouTube บ้างนะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาไป TikTok เนี่ยก็ไปตายแล้วเนี่ยช่วงนี้คือคนมาปรึกษาผมเยอะมากเลยทุกคนว่าเออทำไมเคยขายดีมากๆนะครับใน Shopee ใน Lazada ใน Facebook เคยปังมากๆนะครับใน YouTube แต่พอไป TikTok เนี่ยเป็นศูนย์รวมนะครับ คนที่ ตายกันไปเลยทุกคน <coughs> ก็คือแบบนี้ทุกคนผมจะเล่าเรื่องนี้ให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับใน ผมชอบดูรายการเกี่ยวกับคนคุกทุกคน เวลาคนที่เป็นคนคุกเนี่ยเขาเป็นพ่อบ้านเขาเก่าเขาเก่งอยู่อีกอยู่ที่อีกคุกหนึ่งทุกคน แต่เวลาเขาทำความผิดอะไรบางอย่าง แล้วเขาโดนสั่งย้ายไปอีกคุกหนึ่งเนี่ย เขาเรียกกันว่า <laughs> เหมือนกับว่า มังกรนะครับพลัดถิ่นหรือจะสู้งูดินเจ้าที่นะครับ ทุกคนอาจจะ พอรู้อยู่บ้างว่าอัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มอ่ะคือมันมันไม่เหมือนกันทุกคน เราต้องเวลาเราจะไปเริ่มแพลตฟอร์มใหม่อ่ะให้เราเลิกเราต้องทิ้งอีโก้ไปเลยทุกคน ทิ้งอีโก้ของแพลตฟอร์มเก่าๆว่าเฮ้ยเราเคยขายดีใน Shopee นะพอเราจะมาใน TikTok เนี่ยถ้าเรายังมีอีโก้อยู่นะทุกคน เวลาสินค้าเราลงไปหรือคลิปเราลงไปแม่งโดนแบนโดนนิดโดนหน่อยเนี่ยเราจะยอมแพ้ง่ายมาก เราต้องคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ย เริ่มใหม่เลย เราเป็นคนใหม่เลย เราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราเคยเก่านะ เราเคยขายดีนะ ทิ้งไปหมดเลยนะครับ ใครที่เคยขายดีในออฟไลน์ ใครเคยขายดีช่องทางอื่น แล้วพอไปเริ่มอีกช่องทางหนึ่งให้เราคิดไปเลยว่าเราเป็นคนใหม่นะครับ โดยเฉพาะ <coughs> ผมนึกถึงอาจารย์ของผมคนหนึ่งนะครับ ที่ผมนับถือมากๆนะครับ ก็คือดรบุญชัยนะครับ แกเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่ Fast English นะครับ ก็คือผมเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษกับแก แต่ผม <laughs> ก็ได้ภาษาอังกฤษจากแกด้วยนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือ philosophy ของแกนะครับ ก็คือแกเนี่ยจะชอบพูดสอนภาษาอังกฤษไปด้วย แล้วก็เล่าเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ philosophy ไปด้วยนะครับ ก็แกจะบอกนะครับว่าคนที่โง่ที่สุดนะครับ ก็คือคนที่ คิดเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมแล้วหวังว่า ผลลัพธ์นะครับ หรือทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ทุกคน มันไม่มีทุกคนในโลก ถ้าสมมุติว่าทำเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างแม่งก็เหมือนเดิมทุกคน มันเหมือนกันเลยทุกคน เวลาเราไปแพลตฟอร์มใหม่ๆถ้าเรายังทำเหมือนเดิมอยู่ เราคิดว่าเออเดี๋ยวมันคงดีขึ้น มันคงจะดีขึ้น มันไม่มีดีขึ้นหรอกทุกคน เนี่ยนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างชื่นชอบ ดรบุญชัยนะครับ ก็ไม่ได้เรียนกับแกมาเป็นสิบสิบปีนะครับ แต่ว่าก็คำของแกทุกคนยังฝังอยู่ในหัวผมนะครับ คราวนี้ทุกคนบางทีเนี่ยเราคิดว่า บางทีเราอ่ะถ้าเรายิ่งไป ตรงนี้มันมืดมากเลยนะแต่ผมลองเดินไปตรงนี้ก่อน คนนี้ครับทุกคนถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับเก่งอยู่ในในบ้านของเราเก่งกับพี่น้องนะครับเก่งเทียบกับคนในครอบครัวเราเนี่ยเราค่อนข้างเก่งเนี่ยเราอย่าไปยึดติดตรงนั้นทุกคนให้เราเนี่ยลองเปรียบเทียบออกมาในระดับตำบลระดับจังหวัดนะครับระดับประเทศว่าเราเนี่ยสู้เขาได้ไหมนะครับเราจะได้เกิดการพัฒนาตัวเองอย่างมากนะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าใครที่เก่งมากๆแล้วนะครับในระดับ ประเทศเนี่ยด้วยว่าประเทศไทยเนี่ยของผมผมค่อนข้าง รู้สึกว่ามันค่อนข้างมีการผูกขาดค่อนข้างเยอะคือทุกคนเนี่ยก็จะแบบว่าพยายามที่จะขายกันอยู่ในประเทศกันอย่างมากนะครับซึ่งผมก็ยังขายในประเทศเป็นหลักอยู่เลยทุกคนแต่ว่าผมก็อยากมารณรงค์นะครับให้ทุกคนเนี่ยลองออกไปต่างประเทศนะครับหรือว่าลองส่งสินค้าหรือบริการอะไรเงี้ยออกไปขายนอกประเทศเพราะว่าเงินในประเทศไทยเนี่ยมันไม่เพียงพอทุกคน เรายังไงเราก็ต้องหวังพึ่งส่งออกนะครับเลยก็เลยชวนเพื่อนๆนะครับให้มาทำธุรกิจนะครับส่งออกไปถ้าเผื่อไปคว้าเงินได้นะครับโดยเฉพาะเป็นธุรกิจใหญ่ๆที่ผูกขาดแทบจะผูกขาดในประเทศไทยแล้วเนี่ยคือคุณก็กินเป็นหลายแสนล้านแล้วเนี่ยคุณไปลงทุนไปลุยเงินที่ต่างประเทศนะครับเป็นการที่ คุณเนี่ยเป็นมังกรพลัดถิ่นแต่ว่าคุณมีการปรับและเปลี่ยนนะครับ เลยจะถือว่าคุณเนี่ยเป็นตัวเป็นคนที่เจ๋งจริงนะครับแล้วก็คนที่ทำแพลตฟอร์มหนึ่งอยู่แล้วก็ไม่ work นะครับตามที่ต้นคลิปผมบอกไว้นะว่าเอ้ยถ้าเราทำแพลตฟอร์มหนึ่งเคยดีมากๆเคยเก่ามากๆเคยเก่งมากๆนะครับแล้ว แล้วมันไม่ work อะทุกคนเรามีอย่างเดียวนะครับต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ปรับแล้วก็เปลี่ยนนะครับซึ่งไอสิ่งที่เราเคยทำวันนี้อยู่นะครับมันจะไม่ work ในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนครับก็ผมนายเคนะครับขอตัวโกยนับไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ